โอ้โหโอ้โห
สุดยอดเลย
รถมันก็แรงอ่ะแต่ลูกพี่คุมคันเร่งมันมาได้
เออ
ถูกต้องครับบัจจ้ารถมาแหงนะ ทำการส่งมอบ จี พี เอ็กซ์ DIPER น้อยธาตุกุด พอกับเสื้อขึ้นไปขึ้นไป เสื้ออยู่นี่เสื้ออยู่นี่ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป
โอ้โห
ขึ้นไปขึ้นไปเอาเลยขึ้นไปดิขึ้นไปดิไป
เรียกข้าว่าบอท่าโทษเออ
ไปสุดๆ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 ไปขึ้นไป
อ่า อ่า
มาตามมาตามมาตามมา มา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  ผมต้อมกระชายดำครับในนาม TKD เอนดูโรไทยแลนด์ ผมทำ จี พี เอ็กซ์ คือกับบอธาตุกุด หนึ่งคัน วันนี้มาฮับรถ
โอ้แล้วมันคือได้ละคืออยู่เฮ้ย บิดเป็นร้อยอ่ะ
ฮะ
ถึงตีนดอยยังหอยเชอรี่อ่ะ
ไอ้
มาขึ้นได้แล้วมันคุยเออ
ไอ้ไอ้ยังเหรอ
ตั้งใจที่มันได้ที่ดักกี้
บิดยังเหรอ บิดบิดเป็นร้อย
บิดมันเป็นร้อยถึงตีนดอยยังหอยเชอรี่
แต่กะ เปิ้ลสายหวานมาได้เนอะพี่มาได้เนอะ รอบจัดจัด
โอ้โหได้ละ
ไปเลยไปเลยรอบจัดจัดพี่ นอนรถครับหมดแรง
โอ้โหได้ว่ะ
หมดใครขึ้นขึ้นไปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเหียหน่อย อัดกุด อันนี้ จี พี เอ็กซ์ นะครับ ลอยไปแล้วลอยไปแล้ว อ้าวอ้าวคนเหนือปะปะโป๊กโป๊ก
เฮ้ย
ปล่อยคัด
เข้าละ
ต่อคันแรกเลยพี่ อ้าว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  safety safety safety
โอ้โหมันล้มไปละ
safety มันทำไมอะพี่มันยังไม่มันยังอยู่เก้าดอยอยู่เลย สิบมิถุนายนฟังแกะมาแกะห้ามแกะคุณยังไม่มีซิเสื้อได้ได้แค่กำได้แค่กำคุณยังได้แค่กำอยู่เดี๋ยวถามก่อนข้าได้เสื้อก่อน
ได้ครับ
ตีตีเสื้อเอามาแต่ห้ามแกะถุง จะได้ไหม
อยากได้ครับผม
วันนี้คุณจะต้องไปทำการรับรถ จี พี เอส คุณนะ
ครับผม
นะครับแต่เสื้อตัวนี้คุณจะต้องจบทริปเท่านั้น
ครับผม
วันนี้สักขีพยานเบิ้มสายผักหวาน นุแสงทองผ้าม่านวันนี้ วันนี้เปิ้นมีสักขีพยานเนอะ ท่านต้องขี่คือครบทริปแล้วไปรับรับรับเสื้อของตัวเก่าบนยอดดอยโอเคอ่ะ
โอเคครับผม
ยังมาแล้วพี่น้อง สายรวยคนแรก มาครับดูครับดูลีลานุแสงทองผ้าม่านกันหน่อย อย่าคิดเยอะพี่จ๋า อ่าผมถ่ายคุณอย่างเดียว นุแสงทองผ้าม่าน เอ้ย ต่อไป บอย ธาตุกุด อันนี้ จี พี เอ็กซ์ นะครับ ลอยไปแล้วลอยไปแล้ว อ้าวอ้าวคนเหนือปะปะโป๊กโป๊ก คุณก็จะไปเปิดคันเร่งเกกา ไม่จะโยกจะลอยกับพรเห็นน้อยกา บอยธาตุกุดเทที่สอง ปั๊ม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 เอ้ยยามาเป็นไงพี่
รุนแรงอ่ะ
มันรุนแรง มันรุนแรงเหลือเกิน
ถอยลงอ่ะ
ถอยลงครับตั้งหลังไม้ตั้งหลังไม้ สู้เปล่าใจสู้เปล่า อ่าใจสู้ไปเอามาใหม่ใจสู้ไปเอามาใหม่โอ้ย อาการมันเป็นยังไง บอยธาตุกุดเทที่สาม
ห้องไหนห้องใหญ่ห้องใหญ่
ใส่เลย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละขึ้นไปเลย
มันมีให้ผมเนินเหรอ
โอเคโอเคโอเค บอยธาตุกุดคุณผ่านเนินนี้ไปแล้วนะครับ
ลืมไปเลยพี่ มาสตู้มึง
อ่าโอเค ตามไปเลยพี่แล้วก็ล่อแล้วก็ล่อซ้ายครับไปจอรอผมไป ป่าเบิ่มสามผักหวานถ้าวันนี้คุณพาไซนี่เนี่ยคุณไปอมตะละคุณพาละ คุณพาละ ไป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 เอารถมา ลงไป บอยธาตุกุด คุณมาแซบคุณมาแซบเลยคุณมาแซบเบิร์สามผักหวานประเดี๋ยวนี้กับใจ ดวนดวน
นี่เนี่ยเนี่ยเส้นตรงนี้
เบิ้มสันผักหวาน เป็นกำลังใจนะครับเบิ้มสันผักหวาน
ปล่อยคาดมาเลย
ขาเร่งนักๆขาเร่งนักๆปล่อยคัด
ปล่อยคาดมาเลย คาดละ
ต่อขาเร่งเลยพี่ ว้าวโอ้ โอ้ โอ้ safety safety safety
โอ้โหก็ล้มไปละ
safety มันทำไมอะพี่มันยังมันมันยังอยู่เก้าดอยอยู่เลย
มันข้องจะมาหิน
ไม่จะไปข้อไปตั้งลำไม้
โอ้น้ำก็น้ำมัน
น้ำมันจะไปซีเรียสมันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอข้ามไป
ไปบอยบอยบอยท่านกุดมีอะไรคุยถึงเบิ่มสับผวานไหม
เมื่อกี้ขึ้นมาทางบนขึ้นได้ครับ
ไอ้ลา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 จะจะคุณคุณจะหยุดอยู่ตรงนี้หรือว่าคุณจะไปต่อ ฮะคุณตอบผมสิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อน
อ่าวันนี้ผมจะไปเอาเสื้อมานะโอ้ข้าได้เสื้อขนาด
เอาล้อไปปิ้วน้ำหมดเลย
ข้าได้เสื้อขนาด
อ่อนละอ่อนละอ่อน
รับชมครับอีกหนึ่งเนิน กับสันคมมีด มากันแล้วครับ มากันแล้วความมันบังเกิด ผ่าน ดิปเปอร์มา ดีใจไปได้หมด เบอร์ภาษาผักหวานอัดขึ้นไป รอบจัดจัด
โอ้โหไปไหนล่ะ
ไปเลยไปเลย รอบจัดจัดพี่ นอนรถครับหมดแรง
รถรถไหลว่ะ
หมดแรง อ่าใครขึ้นขึ้นไปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเหียหน่อย อยู่ด้วยกันก่อน
ยาก
พักก่อนพักก่อนใช่ไหมพักก่อนเนาะโอเคพักก่อนพักก่อนเมื่อสัพพวานโอเคไหมครับ วันนี้สนุกไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้ดันด้วยนะ
ฮะ
อันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่เหรอ
โอเคอันนี้เป็นเวทหรอ
โอ้ เปิงว่ามันยกได้
จะข่าวว่าอยู่ลุงปุ่นเขาว่าฟิตขนาดไหนเขาว่า
ก็เตอ ชอบเด็กเลย
เอาพัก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  พอท่านกูลงมาด่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขจายขจายขจาย นัวแสนทองพม่าขจาย เอามา บ้านคันแรกผมต้องเลียคาดพี่
ตั้งรับได้เลย
โอ้โหโอ้โห
สุดยอดเลย
รถมันก็แรงอ่ะแต่ลูกพี่คุมคันเร่งมันมาได้
เออไม่
ถูกต้องป่ะครับบัจจ้าว่ารถมาแหงนะ
โคตรเท่าแหงอ่ะ
รถตัวจะแหงนะ
โอ้มันนี่น้อง
ผมขอบอสธาตุกุดมาช่วย safety หน่อย
รถแหงโงกล้อมันหนักเลยน่ะ
บอสธาตุกุดมีอะไรจะคุยไหม
เทคเดียวผ่านครับ
ฮะ
เทคเดียวผ่าน
มีอะไรจะคุยถึงเบิ้มสายผักหวานไหม
โอ้ยใช่กูเทคเดียวผ่านเนอะ
เฮ้ยที่เดียวพาเลย อซา มาตั้งลำได้ตั้งลำได้พี่หมุนให้ได้
เอาเอาเอาหายอีกแล้ว
เออหายอีกก่อน